ก็เดือน 9เดือน10
การนะครับ แล้วก็ขอบคุณโค้ชอุเทนตาคำที่
จะเข้าเดือน10แล้ว
เป็นวิทยากรวันนี้ครับ ครับพี่น้องครับ ทุกเช้าทุกเช้าก็จะมาพบมาเจอมาพูดมาคุยกัน
เราก็จะ
ค่ะขอบคุณมาก
เพื่อ
อายุมาก
เลย
เติม
ขึ้น
นะคะเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปซื้อช้างคอยนะคะผู้ที่
พลังให้กันและกัน แล้วก็
ก็ไม่ทำใจให้เด็กๆน้อยไว้
เป็นการเพิ่มแสงสว่างนะครับ ให้กับ
แต่ผมมีผู้แนะนำเหมือนกันนะเป็นคุณถนอมแก้วไพวัน
ระบบเทียนไขในประเทศไทยครับเราเริ่มจุดเทียนไขกัน
นะเข้ามาสู่ อ่านฟัง
หลายๆเล่มแล้วนะครับ พี่น้องครับ ความสว่างไสวจะบังเกิดขึ้น
อูจอนนาวี
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
นะ ถึง
นะที่
เดี๋ยว
แม้ว่า
เขาบอกว่าเหรียญต้นน้ำต้นน้ำ
เราแยกย้ายกันไปซื้อช้างคอยนะคะผู้ที่
ในโลก
ก็ คิดว่าเขาคงจะไป วางไว้ที่ต้นน้ำเหรียญอะไรเนาะอะไรเงี้ย
ต่างประเทศครับแต่ในประเทศไทยเราก็ยังอยู่ในยุคเทียนไขนั่นเองครับ
เหรียญบาทหรือเหรียญ5 หรือเหรียญ 10 ด้วยความ
แต่ก็เป็นผล
ไม่เข้าใจ
ค่ะขอบคุณมาก
ดีครับพี่น้องครับ
ก็
เลยนะ
ที่
เลยเข้ามา
คะเดี๋ยวเราแยก
พวกเรา
ศึกษา
ย้ายกันไปซื้อช้างคอยนะ
ได้เข้ามาเรียนรู้กัน
ตอนนี้ก็ปี
คะผู้ที่
จนแตกฉานกันแล้วนะครับ
กว่าแล้ว
แล้วก็ยังมีความมุ่งมั่นนะครับ
ก็ได้ staking มา
ที่จะ
หลายหมื่น
เดินเข้าสู่ถนนเส้นนี้อย่าง
ULF ตอนนี้ก็หมดแล้วนะ
สง่างามครับพี่น้องครับ
เพื่อไม่การเสียเวลาเนาะ
ครับย้อนกลับไปดูทุกๆสกุลเงินครับ
ตอนนี้เรามี
ค่ะขอบคุณ
พี่น้องครับการ
36 ท่านแล้ว
มากเลยนะคะเดี๋ยวเราแยกย้ายกัน
ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาเนี่ย
เห็นแล้วล่ะท่านที่
ไปซื้อช้างคอย
เขาไม่ได้
ชวนไว้นะ
นะคะผู้ที่
ท่านนี้ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ชักชวนหรือว่าเปิดโอกาส ให้ผู้คนนะครับ
นะ
เข้าไปร่วมนะครับพี่น้องครับ
ที่ เคารพนับถือแล้วก็
เขาไม่ได้เปิดโอกาสให้ผู้คนเข้าไปร่วมนะครับ
น่าเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นกำลังใจส่วนตัวผมเนาะ
เขาให้เรา
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
เป็นผู้บริโภคหรือว่าเป็นผู้
เจอท่านทีไร
เดี๋ยวเราแยกย้ายกัน
เข้าไป
ที่
ไปซื้อช้างคอยนะคะผู้ที่
ศูนย์รังสิตนะก็
กิจกรรมเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้มีโอกาส
รู้สึกมีพลังนะ
ให้พวกเราร่วมสร้าง
ที่มองเห็นว่า
ครับฉะนั้นการที่พวกเรามา
ผู้สูงวัยท่านนี้ก็ ยัง ไม่หยุดนะยังไม่หยุดยังไม่นอนอยู่บ้านนะเพราะเหตุไรเนี่ย
ในห้องนี้คือพวกเราเนี่ยเป็นผู้ร่วม สร้างเป็นผู้ร่วมก่อตั้งด้วยกันครับ
เดี๋ยวเรามาฟัง
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวเรา
ณเวลานี้บล็อกเชนช้าง
ท่าน
แยกย้าย
อายุ
มาเล่าเองเนาะ
กันไปซื้อช้าง
1
แต่ตอนนี้
คอยนะคะผู้ที่
เดือนกับ
ท่านก็เข้ามาแล้ว
23 วันนะครับ24 วัน นี้นะครับ1 เดือนกับ24 วันนะครับบล็อกเชนช้าง
ท่านผู้นี้ เป็นราชการนะรับราชการทหารนะอดีตนะตอนนี้ก็เกษียณราชการ
การก่อกำเนิดเกิดขึ้นบล็อกเชนช้างเนี่ย เกิดขึ้นมาเพื่อ
ค่ะขอบคุณมาก
แล้ว
กระจาย
เลยนะคะเดี๋ยวเราแยกย้ายกัน
อำนาจให้พี่น้อง
ก็เรียน
ไปซื้อช้าง
ประชาชน
เชิญ
คอยนะคะผู้ที่
ทุกหมู่เหล่าแบบฉันทามติครับนะ
ผู้พันนะนาวาอากาศตรีรัชตะภาวนาครับ
ให้พวกเราสามารถ เข้ามามีบทบาทกำหนดโครงสร้างด้วยกัน
มาสร้างแรงบันดาลใจหน่อยครับ
ตั้ง 55% ของพอร์ตทั้งหมดครับพี่น้องครับ
เรียนเชิญครับ
และก็ยังมีวางแผนการ
สวัสดีครับท่าน
burn ทิ้ง 90%ของ
โคสิทธิ์
สินทรัพย์ที่เป็นช้างคอยในกระดานเทรดของโลกครับ
ผมดาวปฏิราชตะภาวนานะครับ
เพื่อให้ชาวต่างชาติเขาได้เห็นว่าโอ้โห
ที่เข้ามาภูตะลึงโดยการแนะนำของน้องกั้งนะครับ
ช้างมา เยอะก็จริงครับแต่ว่า
เมื่อ
burn ทิ้ง 90% เนี่ยไม่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ
1ปีที่แล้วคือวันที่ 16 สิงหาปีที่แล้ว
การ burn ทิ้งครั้งมโหฬารเนี่ยจะส่งผลให้
ตอนนี้ก็ครบ1 ปีพอดีนะครับ
เหรียญช้างคอยเนี่ยนะครับ เป็นที่จับตาของผู้คนครับและผู้คนจะหลั่งไหลเข้ามาถ้าหากเขาได้มาอ่าน
เมื่อมาแล้วก็เห็นอะไรเยอะแยะใน ภูตะลึงนะครับ
มาดู มาเข้าถึงข้อมูล
แล้วก็มีแต่สิ่งดีทั้งนั้น
ใน Public Data เป็นข้อมูลสาธารณะ
นะครับบางคนก็อาจจะมองไปคนละมุมเหมือนที่ท่านบอกว่า
ของบล็อกเชนช้างคอยครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับจะส่งผลให้
การมองอะไรก็อาจจะมีหลายๆมุมหลายๆช่องนะครับ
การ เชื่อมโยงนะครับของผู้คนบนโลกนี้
สิ่งที่ผมมาเห็นที่ภูตะลึงนะครับ
ผ่านบล็อกเชนช้างคอยเนี่ยนะ จะมีเสถียรภาพสูงมาก
เห็นอะไรบ้าง
นะและย
ผมได้เห็น
ิ่งไปกว่านั้นครับพี่น้องครับมีแรงผลักดัน
จากท่านนายพลเนี่ยเห็น
อาวุธที่ร้ายแรงก็คือ
ศีลเห็นธรรมจากท่านนายพลของเรามากเลย
ปลาหมอคางดำครับ ที่เราได้แจกให้ท่านฟรีๆนี่นะครับ
ท่านเอง
ตัวปลาหมอคางดำในการแจกฟรีเนี่ย
มีศีลมีธรรม มาให้ผม
มันไม่ได้ธรรมดานะครับในการแจกฟรีครับนะ
แต่สิ่งที่ท่านพูด
แจกฟรีครั้งนี้
ท่านกระทำนั้นคือศีลธรรม
เป็นการแจกฟรี เพื่อประโยชน์สูงสุดนะครับของผู้คน
ศีลแปลว่าปกติ
ที่จะเข้ามา มีบทบาทร่วมกันนะครับพี่น้องครับนะ
ปกติยังไง ทุกชีวิตเกิดมาในโลกนี้
มีบทบาทร่วมกัน เราจะให้พี่น้องสะสมครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุด
จะติดตัวมาไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็คือความโลภ
อีกช่วงหนึ่งครับในการสะสมครับพี่น้องครับ
ความโกรธความหลง
ใครก็แล้วแต่ครับนะ รีบสะสมไว้ครับ
ธรรมแปลว่าธรรมชาติไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ก็จะมีความโลภความโกรธความหลงติดตัวมาเหมือนกัน
เพราะเวลามันน้อยเหลือเกินพี่น้องครับนะ เรา
แต่ไม่เท่ากัน
หลังจากที่เราทำ cross-chain bridge เสร็จเนี่ย
ที่ว่าผมได้อะไรจากท่านนายพลบ้างได้รู้ได้เห็นจากการพูดการกระทำของท่าน
ช้างเข้าไปโลดแล่นข้ามสะพานข้าม chain ไปหากันและกันได้ นั่นหมายความว่า
เพราะว่าท่านก็เป็นมนุษย์หรือคนเหมือนกันกับเรามีความโลภความโกรธความหลง
ความ ที่ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันพร้อมที่จะระเบิดขึ้นแล้วครับนะ
และมีมากกว่าทุกคนด้วยซ้ำไป
นั่นหมายความว่าการที่เราจะเชื่อมโยงเข้าไปหากันเนี่ย
แต่ท่าน ผ่านมา และท่านกระโดดข้ามไปหมดแล้ว
กับ สินทรัพย์ตัวอื่นเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ
จนมีปฏิฐานของท่านเกิดขึ้นว่า
เมื่อมันเป็นเช่นนี้ครับพี่น้องครับนะ
เรียนรู้
ตัว
อยู่ร่วมกัน
ของช้างคอยเองเนี่ยจะมีประสิทธิภาพ
แบ่งปัน เกื้อกูล
ค่อนข้างจะ
เพิ่มพูน สิน
เทียบเท่า
ทรัพย์สินมีกินตลอดกาล
รุ่นพี่ ได้อย่างแน่นอนครับเพราะอะไรครับเพราะเราดู
มันมาจากไหนล่ะมาจากสามคำนี้แหละคือ
โซลาน่าครับ
ความโลภความโกรธความหลงนั่นแหละ
3 ปีกว่าผ่านมาเนี่ยเคยทะยานขึ้นไป 7,000 กว่า
เราเคยได้ยินคำว่าทุกอย่างมีคู่กัน
ทำไม บล็อกเชนรุ่นใหม่ๆ
อย่างเช่นเหรียญมีสองด้าน
ทำสินทรัพย์ออกมา มันโลดแล่น
หรือคำว่า
ได้เร็วกว่าและราคา
ตรงไปหรือย้อนสอน
เร็วกว่าในอดีตครับ
หน้ามือเป็นหลังมือ
ก็เพราะว่าการพัฒนา
คำพูดกับการกระทำนี่มันต้องตรงกัน
ตัวอย่าง ครับ
ทุกชีวิตที่เกิดมาในโลกนี้นะครับที่ผมเคยคอยพูดไว้ว่ามนุษย์หรือสัตว์ก็ต้องมีความโลภความโกรธความหลงเหมือนกัน
มีรุ่นพี่เป็นตัวอย่างแล้วนะครับก็รุ่นน้อง มาทำทีหลังเนี่ยนะครับก็จะสามารถ
จะมีน้อยมีมากนั้นอยู่ที่การเรียนรู้
ช้าอันไหนเร็วอันไหน
ค่ะขอบคุณมาก
ดี
เรียนรู้
เลย
อัน
ว่า
นะคะเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปซื้อช้าง
ไหนดีกว่านะครับ ก็
ความ
คอยนะ
จะรู้จุด
โลภความโกรธ
คะผู้ที่
นะครับจุดดีจุดด้อย
ความหลงนี่เกิดขึ้นมาได้ยังไง
ก็จะพัฒนาการให้
ตัวท่านนายพลนั้นท่านผ่านมาหมดแล้ว
มันดีขึ้นกว่ารุ่นเก่าครับนะจะส่งผลให้
ผ่านมาจนต้องข้าม
มูลค่ามันขึ้นเร็วกว่ากันและก็เวลามันก็สั้นลงกว่ากันครับ
กระโดดข้ามมันไปหมด ผมรู้ได้
ฉะนั้น
ค่ะขอบคุณ
ยังไง
อยากให้พี่น้องนะครับรีบสะสม
มากเลยนะคะเดี๋ยวเราแยกย้ายกัน
ผมรู้ได้
ปลาหมอ
ไปซื้อ
จาก
คางดำ
ช้างคอยนะคะผู้ที่
คำพูดและการกระทำของท่าน
นะครับให้เร็วและมากที่สุดเท่าที่ท่านจะทำได้ครับ เราจะมีวิธีการสะสมหลายรูปแบบครับนะครับตอนนี้เรากำลังลูกค้าแอคชั่น
ทุกอย่างมันตรงกัน ความจนความรวยท่านผ่านมาหมดแล้ว
เชิญเพื่อนเข้ามาฟังแล้วก็รับปลาหมอคางดำฟรีครั้งละ
ท่านจึง
ค่ะ
200,000
มา
ขอบคุณมาก
200,000
สื่อให้พวกเราฟังว่า
เลยนะคะเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปซื้อช้างคอยนะคะผู้ที่
สิ่งที่มันผ่านมานั้นมันเป็นยังไงนี่แหละคือสิ่งที่ผมเห็นจากท่านนะครับ
กิจกรรมที่เราดำเนินการขึ้นมาเพื่อให้มันสอดคล้องในระบบ
บางคนอาจจะถามว่า
เทคโนโลยี ดิจิทัลนะครับที่กำลัง ได้
ทำไมท่านต้องทำงานหนักอยู่
เป็นบรรทัดฐานนะครับให้กับ
และต้องทำงานตลอดไป
หลายๆสินทรัพย์ที่อยู่
ค่ะขอบคุณ
ที่ท่าน
บนโลกใบนี้ครับ
มากเลย
ทำนั้น
นะ
นะคะเดี๋ยวเราแยกย้ายกัน
ทำก็เพื่อ
อาทิเช่น
ไปซื้อช้างคอยนะคะผู้ที่
ให้เราเห็น
ชิบะอินุนี่เขาก็ได้มีการดำเนินการลักษณะคล้ายๆเราเนี่ย
การกระทำของท่านว่า ถึงจะมีมากเท่าไหร่ท่านก็ยังทำอยู่
เราก็ดูตัวอย่างเขามาว่าอ๋อเขาก็ไปแจก
นี่แหละครับผมก็
ในระบบการกุศลครับนะ
อายุจนป่านนี้แล้ว
แจกตรงนู้นตรงนี้แจก
ผ่านผู้นำ
เป็น airdrop
ผ่านผู้บังคับ
ค่ะขอบคุณมาก
ในการ
บัญชามา
เลย
ใช้
เยอะ
นะคะเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไป
แต่ไม่เคย
ตาม
ซื้อช้างคอยนะ
เห็นอย่างท่าน
กิจกรรมที่เขา
คะผู้ที่
เลย
สร้างครับแต่ของเรานี่นะครับ
นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมเห็นจากท่าน
แจกในการสร้างชุมชนครับพี่น้องครับ
อีกส่วนหนึ่ง
ถ้าหากชุมชนเรายิ่งใหญ่เท่าไหร่ความสำเร็จของพวกเราจะมโหฬารมากกว่านั้น
ที่เห็นในการ ในพื้นที่ภูตะลึงเห็นอะไรบ้าง
หน้าที่หลักของท่านคือสร้างชุมชนนะครับ
ภูตะลึง
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไป
ก็เป็นส่วนหนึ่งว่า
ส่วนหน้าที่หลักของผมคือการหาตลาดให้ท่านขายครับเรา
ซื้อช้างคอยนะคะผู้ที่
เราเห็น
แบ่งหน้าที่ทำครับและถ้าหากพวกเราร่วมกันแล้วทำสำเร็จทั้งคู่
โบสถ์อยู่ในนั้น เห็นวัดอยู่ในนั้น
ผมมีตลาดให้ท่านท่านมีชุมชนมา
เห็นมัสยิดอยู่ในนั้น
ร่วมกับผมนะครับมันก็จะเกิด
เห็นห้องประชุมอยู่ในนั้น
มิติใหม่ครับในวงการ
มันเป็นไปได้ยัง
ค่ะ
และของ
ไงครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวเราแยกย้าย
พวกเรานี่จะเป็นระบบการสร้าง
นะ
กันไปซื้อช้างคอยนะคะผู้ที่
แบบ ในบล็อกเชนในโลกนี้เราจะสมบูรณ์แบบที่สุดเพราะพวกเรา
มันเป็นทั้ง อะไรล่ะ
เป็น
ห้องอาหาร ให้คนได้ กินได้ใช้
Blockchain for the people นะครับเป็นบล็อกเชนเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง
ผมเกิดมา อายุ80แล้วเนี่ยก็เพิ่งเห็นตรงนี้แหละว่า
สร้างมาเพื่อประชาชนใช้โดยประชาชนร่ำรวยโดย
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้น
ประชาชนครับ
เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไป
นั้น ทุก
เราจะ
ซื้อช้างคอยนะคะผู้ที่
คนอาจจะมองไม่เห็นอาจจะว่าเอ๊ะท่านเนี่ย
ไม่มีความผิดหวังไม่มีการกังวลใดๆทั้งสิ้นครับ
มีความโลภมากไหมหรืออะไรไหม
วันนี้ผมเองนะครับตั้งอกตั้งใจที่จะ
นะครับ ความโลภท่าน
พาทุกท่านนะครับข้ามฟาก
จริงท่านโลภเพื่อให้คนอื่นไม่ใช่โลภเพื่อตัวเอง
สู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การที่พวกเรา
นะครับ นี่ก็คือ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้
ท่านละได้
เดี๋ยวเราแยกย้าย
เราต้อง
แล้ว
กันไปซื้อช้าง
ความรู้บ้าง
ละจาก
คอย
นะครับอย่าง
ตัวเอง
นะคะผู้ที่
น้อย
ไปสื่อให้คนอื่น
ก็ต้องเข้ามาหมั่นเรียนรู้ครับนะ พี่น้องเราก็ให้ความสนใจที่จะเรียนรู้กันมากขึ้น
ความโกรธหรือ นะท่านเจอทุกอย่างเจอคำคนหานินทาอะไร
การใช้เทคโนโลยี ดิจิทัล ผ่านระบบ
ถ้ามีความโกรธแล้วเมื่อไหร่
โมบาย มือถือต่างๆครับก็ต้องเริ่ม
ท่านจะสร้างศัตรูแต่ตรงเนี้ย
ค่ะขอบคุณมากเลย
ใช้กัน
ท่านไม่
มากขึ้นอย่าง
นะคะเดี๋ยวเราแยก
ยอมสร้างศัตรู
แพร่หลายแล้วเรา
ย้ายกันไปซื้อช้างคอยนะ
นะครับนี่ก็
เข้ามา
คะผู้ที่
คือสิ่งที่ผมเห็น
สัมผัสด้วยมือเราเองเรียนรู้ด้วยตัวเราเองครับ
ความหลง ท่านก็ไม่ได้
ส่งต่อครับจะสามารถที่จะส่งต่อ
สื่อว่า ท่านรักใครชอบใครมากท่านให้ความรักเท่ากันหมด
ให้ผู้คน เข้าใจและจะง่ายขึ้นนั่นเองครับนะ
นี่คือสิ่งที่ผมเห็นจากตัวท่านนายพล
เอาละครับเวทีแห่งนี้เป็นเวทีเรียนรู้ครับไม่มีการหยุดหย่อน
นะครับ และครูตะลึง และขอ สื่อ
ขอฝากพี่น้องเราทุกท่านต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่
ให้เข้าใจตรงนี้ว่าสิ่งที่ผมเห็นผมรู้จาก
ช่วยกัน
ตัวท่านนายพลและก็ครูตะลึง
คนละไม้ละมือนะครับในการ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ช่วยเหลือผลักดันนะครับนโยบายตัวนี้จะสำเร็จได้ ต้อง
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันเท่านั้นผมคนเดียวไม่สามารถพา
ขอบคุณ คุณพ่อรัชตะภาวนานะครับขอบคุณท่าน
เรือลำนี้นะครับไปถึงฝั่งฝันได้
ที่มาให้
วันนี้ต้องอาศัยผู้คน
แนวคิดนะ ผมมองว่า
น้องอาศัยทุกๆคนนะครับที่เข้ามาร่วมกัน
ส่วนตัวนะฮะ เราอายุ 50ขึ้นไปเนี่ยส่วนหนึ่งนี้เราก็
ร่วมสร้างนะครับสรรสร้างสิ่งดีๆแล้วก็
ต้องทำเพื่อสังคมนะอาจจะทำกี่เปอร์เซ็นต์
เข้ามา เปลี่ยนแปลงตัวเองแบ่งปันให้คนที่
ทำเพื่อส่วนตัว
อยู่ ทุกมุมนะครับของประเทศไทยตอนนี้
นะกี่เปอร์เซ็นต์ นะ เราต้องทำมาหากินแต่ว่าส่วนหนึ่งก็
ให้เร็วที่สุดนะครับเราตั้งเป้านะครับ3 เดือนนี้เนี่ย
ทำเพื่อสังคมไปด้วยนะ
เราจะต้องมี
เมื่อก่อนเขาบอกว่ารวยแล้วค่อยทำ
ผู้คน เรือนแสนนะครับที่เข้ามาอยู่
แล้ว
ในบล็อกเชนช้างคอยครับ
ก็ถามตัวเองว่าจะรวยเมื่อไหร่นะถ้าเราไม่ทำควบคู่กันไปนะ
หลังจากนั้นเราจะทำการ ภายในปีนี้ต้องสู่หลักล้านครับ
การทำ อะไรเพื่อสังคมเนี่ย
ถ้าครบหลักล้านเมื่อไหร่ครับ
การเป็นผู้เสียสละ
ผมก็จะมุ่งเป้าเข้าไปตลาดใหญ่ๆนะครับ
มันต้องทำ ไปพร้อมๆกันกับการดำเนินการชีวิต
มีการเข้าไปเตรียม list เตรียมกระดาน
นะมันจะมีเรียกว่าบารมี
ที่เป็นขนาดใหญ่นะครับเมื่อเรามี
นะจะได้บารมีไปด้วยนะ
องค์ประกอบครบแล้วนะครับของประเทศไทยเราแล้วเรามีการลงทุนเรามีการทำ
ขอบคุณ นะ คุณพ่อรัชตะภาวนาอีกสักครั้งครับขอบคุณครับ
ธุรกรรมนะครับ เรามีการทำ transaction นะครับ
ตอนนี้ก็ 90 ท่าน
ทำธุรกรรม
ท่านที่เข้ามา
เขาสามารถเช็คได้หมดว่าธุรกรรมที่เราทำเนี่ย
นะ สวัสดีคุณพิตานะค
มันไมุ่ใช่ robot มันไม่ใช่ AI สร้างขึ้นมาแต่มันเป็น
ณพิตาทิติรัตน์กสินมนาวัฒน์นะ เป็น
บุคคลสู่คนนะครับบุคคลต่อบุคคลนะครับมีการซื้อการขายการเข้าถึง
ผู้คอย ติดตามผมให้เข้ามาในระบบนี้
ข้อมูล ถ้ามันมีขึ้นจำนวนมากๆครับนะ
ก็ขอบคุณ
สิ่งเหล่านี้นะครับ
ท่านอีกครั้งนะ
เขาจะถือว่าเป็นองค์ประกอบที่ครบรูปแบบ
ครับ
เขาก็จะนำพวกเรานะครับ
รายการต่อไปเนาะ
เข้าไปสู่ตลาดซึ่งตลาดใหญ่ๆนั้น
เพราะว่า วิทยากรท่านนี้ท่านจะมีข้อมูล
มีจำนวนมหาศาลมากครับนะเขาเห็นสินทรัพย์ของเรามีองค์ประกอบครบทุกคนจะแห่ซื้อ
เยอะต้องให้เวลาท่าน เยอะๆหน่อย เราจะได้จบกันที่ประมาณ
ในเวลานั้นท่านก็มีหน้าที่ขายครับ
สัก
นะตรงนั้นก็คือแสดงว่าท่านจะเริ่มมี
9 ก็เดือน 9เดือน 10
ความร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันแล้วนะครับ
จะเข้าเดือน10 แล้ว
ดังนั้นเบื้องต้นนี้ทำหน้าที่เก็บ หอมรอมริบนะครับสะสมให้มากที่สุด
เราก็จะ
แล้วก็ บอกเพื่อนๆเราให้ได้มากที่สุดงานเรามีกันอยู่แค่นี้ครับ
อายุมากขึ้น แต่ต้องทำใจให้เด็กๆน้อยไว้
แล้วพบกันใหม่นะครับวันนี้ขอคืนไมค์ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แต่ผมมีผู้แนะนำเหมือนกันนะเป็นคุณถนอมแก้วไพวัน
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านนายพลคนขอนแก่นของเราด้วยนะคะ
เข้ามาสู่
ที่มาแบ่งปันวิสัยทัศน์สู่ความสำเร็จ
ไอซอน อูตอนนาวี
แล้วก็ช้างคอยในเช้าวันนี้ค่ะคุณเจนก็ต้องขอเลขหนึ่งหัวใจรัวๆเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการขอบคุณท่านนายพลของเราด้วยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเหรียญต้นน้ำต้นน้ำ ก็ คิดว่าเขาคงจะธง
ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการ
วางไว้ที่ต้นน้ำเหรียญอะไรเนาะ